แน่นอนว่าใครๆก็น่าจะรู้จักกับมอเตอร์ไซค์อากิระนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมอเตอร์ไซค์ที่ อยู่ในโลกของ Cyberpunk นะครับซึ่งในเกม Cyberpunk 2017 นั้นก็เอาเข้ามาอยู่ในเกมนี้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งการหามอเตอร์ไซค์ของไยบะหรือว่าอากิระนี้นะครับก็จะสามารถหาซื้อได้ที่ Location Map ตรงนี้เลยนะครับผมซึ่งเราจะได้รับข้อความ message มาให้เราตอบรับทั้งหมดนะครับซึ่งหลังจากที่เราได้รับมาเนี่ยเราก็สามารถไปซื้อเจ้าตัวมอเตอร์ไซค์นี้ได้อยู่ที่ราคา 22,000 ดอลลาร์นะครับผมบอกเลยว่าก็เป็นราคาที่สูงเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็คุ้มค่าเพราะว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เร็วที่สุดในเกมนี้แล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันว่าจะสามารถขับได้ความเร็วถึงเท่าไหร่นะครับผม โอเคเราจะมาเริ่ม test drive กันนะครับผมตรงนี้นะฮะ เราจะเริ่มขับจากนอกเมืองนะครับเข้าไปในตัวเมืองเลยนั่นเองนะครับผมตรงนี้เราก็จะเริ่มเหยียบนะตั้งแต่ เริ่มต้นของฉากเข้า Night City เลยนะครับเราก็จะได้เห็นว่า เป็นรถที่เร็วมากๆแล้วก็ควบคุมได้ดีนะฮะ ตรงนี้ก็เราจะ พยายามดูรอบๆเมืองนะครับนี่ Night City นะฮะ ความเร็วอยู่ที่ประมาณ150นะครับถึงประมาณ200สวยงามเลยเหมือนในอนิเมะเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะลองขับกันต่อนะครับ หลังจากนี้เราจะเข้าเมืองแล้วนะฮะ ทางนี้จะเป็นทางตรงยาวๆเลยนะครับที่เราสามารถไปได้นะ นี่นะครับผมเราก็จะเห็นได้ว่า ขับได้ไวเลยทีเดียว เราจะมาดูที่ first person mode บ้างนะครับเราจะเห็นได้ว่ามี มอนิเตอร์ที่บอกความเร็วอยู่นะฮะก็จะเหยียบได้ประมาณ ตอนนี้160กว่าเลยนะครับมันไปเรื่อยๆเลยนะฮะแล้วก็ น่าจะไปถึง180นะครับ ถ้าไม่ติดอะไรนะฮะ แต่ถ้าเจอถนนเลนซ้ายเลนขวาอย่างนี้ก็จะช้าหน่อย ไป180ไหมครับ180นะฮะ อาจจะไป190เลยก็ว่าได้นะครับลามไป200อะไรอย่างนี้นี่ไงประมาณ189ไม่ไหวครับควบคุมไม่อยู่ฮะตอนนี้มันเร็วเกินนะครับ <laughs> เร็วเกิน นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งที่ซ่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกม Cyberpunk 2017 นะครับเดี๋ยวมีมอเตอร์ไซค์ตัวอื่นหรือว่ามี Easter egg อื่นผมจะมาแชร์เพื่อได้ดูกันต่อนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปวันนี้ฝากกดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ